โอ้โห เฮ้ย
ธรรมศาสตร์
เฮียธรรมศาสตร์มายังเก่งลายพรางเลย
ไปลิฟต์กรอบหน้ามาค่ะ หน้าเดฟมากเลยอ่ะ
อ่ะเชิญเชิญเลยหนูไอ้ธรรมศาสตร์
ฮะ
ชื่อธรรมศาสตร์ไม่ใช่เหรอ
เปล่าครับ
อ้าวแล้วชื่ออะไรอ่ะ
ระเบิด
ก็แม่บอกชื่อธรรมศาสตร์
ใครแม่ผม
นู่นไงแม่อ่ะ
เจ้าเป็นใครกัน
ก็แม่ของเจ้าไง
ไม่ใช่ครับผมระเบิดฮะ คุณนะ
ระเบิดในชื่อเล่นไงระเบิด
ไม่ ไม่ใช่ผมมีชื่อเดียวเลยชื่อระเบิด นามสกุลตุ้ม
และเรียกเต็มๆเรียกไง
ระเบิดตุ้ม
ระเบิดตู้
อือฮึ
ไม่ใช่ลูกกู
ไม่ใช่
เหนื่อยใจ
เฮ้ยแม่ ผมจำแม่ได้แล้ว
โอ้ไอ้ไอ้สมองตาลปัตร
เฮ้ย อะไรนะ สมองอะไร
สรุปมันชื่ออะไรแน่
ผมชื่อเสมา
เสมา
เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ เสมา
ฝากเสมาไว้ด้วย
งั้นกูไม่ถามชื่อมึงอะเดี๋ยวชาตรีมาแน่เลย
เอา
ว่าแต่มาวันเนี้ยมีความสามารถโชว์อะไรบ้าง
เอ้าคุณน้า
อ่ะ
คุณน้าใหญ่ฟังเพลงเหรอฮะ
อ่ะ
ผมมีความสามารถทางด้านร้องรำรำเพลงฮะคุณน้า
ร้องเพลงได้
ใช่ครับ
โอ้ยแม่เขาสายลูกทุ่งเราร้องแนวไหนอ่ะ
ฮะ
เราร้องแนวไหนเนี่ย
ผมอะ
อืม
ฮิปฮอป
ฮิปฮอป
ใช่
อ่ะถ้าร้องได้งั้นเดี๋ยวโชว์สักหนึ่งท่อนเลย
ฮิปฮอปอะ
เออ
เสียงเป็นไรไปแล้วกู แต่ว่าผมร้องเฉยๆไม่ได้นะฮะคุณนะ
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันต้องมีดนตรีฮิปฮอปนะฮะคุณนะ
อ๋อมันมันต้องมีดนตรีด้วยโหแล้วตอนนี้มันจะไปหาดนตรีที่ไหนอ่ะ
ครับ ก็คุณน้าไง
เฮ้ยน้าทำได้ไงแล้วน้าทำไม่ได้แล้ว
beatbox ไง
beatbox
ใช่นะทำเป็นปะล่ะ
เอ้ยมันมันต้องทำยังไงนะ ถึงไรก็รักนะเกเรอย่างไรก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาคนยังไง
กูร้องสิ
ยังไม่ได้ถามอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมเออกูได้ทำถูกไง
เออ ให้ให้ให้ผมร้องสิคุณน้า
อ่ะบี beatbox อย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โห โกรธเลยเนี่ย
มึงโกรธเลยเนี่ย
เอา beatbox ร้องได้ใช่ไหม
ครับผม
งั้นเดี๋ยวนะทำดนตรีให้ น้อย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 
ไอ้
เฮ้ยเฮียผมมองแทบหลุด
beatbox ดิ
ฮะ
beatbox
beatbox
เออ
ได้เลย
คุณน้าส่งมาเลย
อย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ้ยเฮีย ให้กูทำ beatbox ตั้งนานช่วยกูมาเตะตะกร้อไอ้เวร มึงจะร้องตอนไหนเนี่ย
ลูกเป็นคนตลก
โอ้โห
สรุปร้องได้ไหม
ผมขอโทษ
อ่ะร้องได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ร้องแล้วคุณนะเสียเวลาเวลา
ไม่ร้องใช่ไหมเอาแล้วมากับแม่สองคนเหรอ
เฮ้ย
มีผัวมาด้วย
คุณพ่อฮะ
เอามีพ่อมาด้วย
ใช่
ผัวหนู
เฮ้ยเขาไม่ได้เป็นผัวมึง มึงเป็นใครก่อนเนี่ย
เป็นแม่มึงไง
ไม่ใช่กูไม่มีแม่ มึงเป็นใครแม่กูตายไปเจ็ดปีแล้ว มึงจะมามั่วนะ แม่ไปเรียกพ่อสิ
อ้าว ไอ้สมองกับตาลปัตร
มันลูกกูเนี่ยเดี๋ยวเรียกพ่อก่อนนะ
ไปไปไปตามมาเลยตามมาเลย
พบกับ นักร้องที่ท่านเคยคุ้น
เดี๋ยวรอสักครู่นะพระเจ้าค่ะ
สายันสัญญา
โอ้ยสายันมาด้วย
สายันขายใจไทยจะซื้อโปรดซื้อรับไว้จะได้ไหมใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไป
มาอ่ะ เสียงประมือนะครับ
ขอทุ่มใจขายให้อย่าเลลา สายันขายใจที่บอบช้ำ คนใจดำทำอกหักให้รัก
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ใจของเราเศร้าใจ
มาแล้วครับพี่เป้า
หมดความหวังสิ้นกำลังใจ ประกาศขายหัวใจทอดตลาดใครเมาขาดเอาไปค้ากำไร หัวใจดวงนี้รับผู้หญิงจริงจัง ถูกใจซื้อไปแถมความ สายันขายใจจะซื้อ โปรดจะซื้อข้างใน ใจดีๆไม่มีเงินใจต่อใจ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง
ดวงสา โมทน
ฮัลโหล
ไม่ไม่ดัง
า
ไอ้บาสปรับไมค์ดีๆไว้บาสไว้ ฮัลโหลฮัลโหล
พร้อมมากเลยคุณพ่อ
เดี๋ยวรอสักครู่นะพระเจ้าค่ะ
สาย ใจ จะซื้อ รับไว้จะได้ไหม แดงเดียว เอา ทุ่มขายให้อย่าเลลา สา
ไม่ได้
ยัน ที่บอบช้ำ
โอ้โห อ๋อแอะอะ